สวัสดีค่ะ วันนี้คุณหมีมีเมนูไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นหน้านิ่ง กับไข่ตุ๋นหน้าฟูมาฝากค่ะ เริ่มต้นคุณแม่บ้านมาดูส่วนประกอบนะคะ จะมีไข่ไก่ค่ะ ผักซอยค่ะ หอมแดงเล็กซอยนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ ตัวหมูสับที่เราคลุกเครื่องไว้นะคะ มาตีไข่ไก่ลงชามเลยค่ะ ตีให้ไข่เป็นฟูฟองเลยนะคะ แล้วคุณแม่บ้านเราจะไม่ใช้ไข่เพียวๆนึ่งนะคะ เราก็จะเติมเป็นน้ำสะอาดนะคะ ลงไปในไข่นะคะ แล้วก็ตีอีกทีค่ะ เติมน้ำสะอาดลงไปนะคะ น้ำสะอาดที่เราเติมไปเนี่ยให้เติมเศษ1/3ของไข่นะคะ ให้คุณแม่บ้านกะประมาณนี้นะคะ ถ้าเรานึ่งไข่เพียวๆแล้วเนื้อจะแน่นมากทานไม่อร่อยค่ะ ไม่นิ่มด้วย พอเราใส่น้ำลงไปแล้วก็ตีอีกรอบหนึ่งนะคะ ตีให้ไข่กับน้ำนี่เข้ากันนะคะ แล้วคุณแม่บ้านถ้าต้องการหน้านิ่ง เราก็เหยาะซีอิ๊วลงไปก่อนค่ะ ซีอิ๊วนี่เราใช้ซีอิ๊วฝาเหลืองนะคะ แล้วเราก็นำไข่นะคะ ไปผสมกับตัวเครื่องปรุงที่เราจะเอาไปนึ่งนะคะ ให้คุณแม่บ้านถ้าต้องการหน้านิ่ง คุณแม่บ้านก็กรองค่ะ กรองเอาฟองออกก่อนนะคะ อันนี้ขั้นตอนการกรอง ในถ้วยที่เราจะกรองลงไปนะคะ เราก็จะใส่หอมแดงลงไปก่อน แล้วก็หมูสับที่เราคลุกพริกไทย ใส่ซอสไปแล้วนะคะ ให้คุณบ้านกรองให้นิ่งๆนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ก่อนนำไปนึ่งนะคะ แล้วอีกถ้วยหนึ่งจะเป็นไข่ที่เราไม่กรองค่ะ แล้วก็จะใส่ผักลงไป ปิดฝาเลยค่ะ นึ่งไม่นานนะคะ นึ่งประมาณ 15 นาที เปิดฝาดูค่ะ ไข่เราสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้ค่ะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไร ใส่ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ